เฮ้ย เจอเพื่อนเก่าเลย อันนี้เคยเจอในสมาธิครับเนี่ย ตัวเนี้ย เยอะเลย คืออะไรไม่รู้ ชอบ จิต ว่าง มีได้ในกายวุฒิ ตัวนี้เจอในสมาธิเยอะมากเลย เป็นตัวอะไรไม่รู้
สวัสดีครับวันนี้ ขับรถพา ตัวเองมาในวัดแห่งหนึ่งครับเป็นวัดเก่าลึกลับ
คารวะเจ้าที่เจ้าทาน
ในเขตอำเภอเชียงของนี่ครับ ไม่เคยเข้ามาสักทีครับเห็นแต่ป้าย
ไม่เคยเข้ามาเลย
ลือกันว่าเป็นวัดเก่าแก่มากนะครับเป็นโบราณสถาน
บาหลี ม่านบาหลี
ที่ คนยุคก่อนได้สร้างไว้ครับ วันนี้ผมก็เพิ่งได้เข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน ก็มีการบูรณะ
โป่งน้ำร้อน
ปฏิสังขรณ์ ของเก่าของโบราณมากมายครับ
มุ่น คืออะไร
ตรงจุดนี้เป็น
พักแป๊บนะครับ
บ่อน้ำร้อนครับ
โป่งมุ่น
หรือโป่งน้ำร้อนนะฮะพุทธสถานโป่งน้ำร้อนโป่งมุ้น
ผู้ร้อน นั่งแช่เท้าโอ้
ชื่อเขานะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูครับ
มีเนาะ
บริเวณนี้จะเป็น โป่งน้ำร้อนทั้งหมดคือประมาณ โป่งน้ำร้อนแถวแถวแม่ขจานเวียงป่าเป้าอะไรพวกนี้ครับ
โป่งมุ้น
น้ำบริเวณนี้จะมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำปกติครับ รู้สึกอุ่นจนร้อนเลยแหละนะฮะ
ไม่มีป้ายห้าม สาธุครับ
และตามความเชื่อของทางเหนือก็คำว่าโป่งก็ประมาณว่าเป็นที่ลุ่มต่ำ
เป็นโป่ง
แล้วก็ ผ่านเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยหลายพันปีครับมีตำนานเล่าขานต่างๆนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูครับ
น้ำร้อน มีบ่อ
เขาทำไว้เป็นบ่อน้ำร้อน ผุดตรงนี้ฮะ
อุ้ยน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนครับน้ำร้อน โอ้ร้อนครับร้อนน้ำร้อน คล้ายๆกับที่แม่ขจานเลยครับ คล้ายโป่งร้อนที่แม่ขจานครับนี่เพิ่งเข้ามาครับ นี่เราไปดูกัน มีตรงนี้ด้วย ดูแล้วไม่ค่อยมีคนเข้ามาเนาะ ไว้นั่งแช่เท้าได้ มุมสงบ สงบสงบดี ลองแตะหน่อยนี่จะร้อนไหม ร้อนพอดีเลยครับ ไม่ร้อนเยอะเนาะแค่อุ่นๆถ้าหน้าหนาวมาแช่เนี่ยโอ้ แจ่มเลยครับ กลิ่นกำมะถัน กลิ่นกำมะถัน บางครั้งเราก็ไล่หาความสุข ว่าอยู่ไหนจะลืมไปว่าขณะนี้ไม่ทุกข์ก็สุขแล้วโอ้ ใช่แล้ว โดนใจเลย นี่ครับ บางครั้งเราก็ไล่หาความสุขว่าอยู่ไหน จนลืมไปว่าขณะนี้ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว โอ้ กดไลค์ให้เลย เงียบมากเลย เป็นน้ำร้อนหมดเลยนะเป็นโป่งน้ำร้อน เอ๊ะนี่เข้าไปนี่ดีกว่า ไปทักทายเพื่อนๆหน่อย นี่ครับ ตัวเป็นคนหัวเป็นสัตว์ ชอบมาในนิมิต เวลานั่งสมาธิครับเมื่อก่อนจะเจอบ่อยช่วงหลังนี้ไม่ค่อยเจอละ เป็นยักษ์ ชอบมากวนครับเนี่ย ไม่รู้เขาเป็นอะไร ตอนหลังก็ไม่มาครับ เจอพุทโธเข้าไปก็หายไปหมดเลย นี่มีหมามาด้วยมีคนด้วย อ๋อเขาทำศาลานะครับ ไหว้พระหน่อยดิ กวาดขยะทิ้งเป็นเศษกวาดกิเลสทิ้งเป็นสุข โอ้มีต้นไม้ข้างหลังครับ ดูเหมือนลักษณะเป็น โคกเก่าเนาะ นี่ครับอ๋อเป็นเหมือนเจดีย์เก่าเลยครับ มะขาม โอ้ อายุในหลายร้อยปีแล้ว ต้นขนาดนี้ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ <coughs> นี่เป็นเจดีย์เก่าครับ สงัด ก็เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกครับผม เห็นป้ายเข้ามาก็ลองขับเข้ามาดูครับ ก็เป็นวัดเก่าเนาะ โบราณสถานเก่า จะมีตำนานมายาวนานพอสมควร เคยเห็นแผนที่ของกรมศิลปากร ผมขอไปหลายสิบปีก่อนก็ แถวนี้จะเป็นเมืองเก่าเท่านั้นฮะ เสียดายแผนที่ตัวนั้นหายไปตอนที่ผมย้ายที่ทำงาน นี่ นี่เจ๊ สวัสดีครับ มาจากพญาเม็งรายนี่แหละครับ
แอ่วได้ค่ะ
ครับ แอ่วมาได้ เห็นป้ายเข้ามาก็เลยขับรถเข้ามา
แจ่น้ำฮ้อนกะลูก
อ๋อ เหรอครับ มีน้ำฮ้อนแจ่เนาะ
นี่บ่อ
ครับ มีพระอยู่ก่อครับนี่
มีเจ้า
อ๋อ เป็นโบราณสถานหรือว่าจะไดครับ
มันเป็นวัดฮ้างเนาะ
อ๋อ
วัดฮ้าง ที่อันข้างหลังมันเป็นพระธาตุเก่า นั่นน่ะ ที่หลังพระเจ้าน่ะ
ครับ เป็นพระธาตุเก่า แต่มาบูรณะใหม่
เจ้า สมัยแต่ก่อนน่ะมีไผเข้ามาได้อะ กั๋ว
กั๋ว
มันก็ตึงแฮงแต๊ สมัยแต่ก่อน
เป็นโป่งเป็นนี่เนาะ
เออ เปิ้นเนี่ย เปิ้น พระองค์เนี่ยเปิ้นมาบูรณะ นี่น้ำฮ้อนอยู่นี่แล้วเนาะ
ครับ ทราบข้อมูลจากคุณยายเบื้องต้นก็คือเป็นวัดร้างเก่านะครับ แล้วก็มีพระจากภาคกลางมาจาริก แล้วก็พัฒนาปรับปรุงมาหลายสิบปีละ 10 กว่าปีนะครับ ก็พอสมควรแก่เวลาครับ น้ำมันรถเหลือขีดเดียวครับ อีก 30 กิโลเมตรจะถึงบ้าน เหลือขีดเดียว CRF ครับ โอ้โห ต้องหาที่เติมน้ำมันก่อนครับ แถวนี้ก็มีแต่ทุ่งนาแล้วก็ป่าเขาครับ ขอเสี่ยงดวงครับ ลัดกลางทุ่งไปกลับบ้านครับ เรามีรถวิบากครับ ไม่กลัวอะไรครับ ความวิบากก็คือความสุขนั่นเอง <laughs> สำหรับทริปนี้ขอปิดคลิปลงก่อนนะครับผม โอ้โห ชมวิวไปเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ